รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้มาแล้วนี่คิดเอามาเร็ว อะโวคาโดครับ ว้าวมาแล้วนี่เลยค่ะอะโวคาโด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้ตลาดสด
พยานสี่
เรามากันที่บ้านห้วยหาดอำเภอปัวจังหวัดน่านเย้
น่า
แล้ววันนี้สองแม่ลูกพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่ไรมอนไฟสายหมอกฟาร์มสเตย์อำเภอปัว จังหวัดน่าน ของแม่หลวงนายนาคนนี้ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีที่พักแบบชิดติดธรรมชาติ ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความน่านแบบวิถีคนไทยลื้อกันด้วย
อะโวคาโดที่แบบว่าปลูกตรงไหนมันก็ขึ้น ด้วยความที่ดินอากาศและทุกอย่างมันดีเนาะคือเขาบอกว่าหว่านเม็ดไปเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาเอง
ใช่โตขึ้นเองค่ะ
แล้วก็ให้ผลผลิตแบบที่เป็นออร์แกนิกมากๆไม่ต้องทำอะไรกับเขาเขาออกลูกให้เรามากมาย
ใช่ค่ะออร์แกนิก 100% เลยค่ะ
อ๋อนี่คือบ้านพักต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นโฮมสเตย์ค่ะ
แล้ว feel แบบว่าข้างในไม่มีแอร์เนาะ
ไม่มีแอร์ค่ะ
นอนมุ้ง
เป็นธรรมชาติเลยค่ะ
มุ้งไหม ธรรมชาติมากคุณจะได้ยินเสียงลมพัดเสียงนกเสียงกาเสียงลำธารธรรมชาติมากจริงๆ
แม่หลวงบอกว่าที่นี่จะปลูกผักพื้นบ้าน แล้วก็เอามาทำอาหารให้กับลูกค้าที่มาพัก อย่างผักเชียงดา ผักพื้นบ้านของทางภาคเหนือ ซึ่งเขาจะเก็บเอายอดอ่อนๆของผักเชียงดานี่แหละค่ะ ไปผัดไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือจะเอาไปทำแกงจืดก็ยังได้
เอาอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะคะ
แบบนี้ค่ะเด็ด
ไม่เห็นเคยกินมาก่อนเลยค่ะ
จะมีแถบภาคเหนือค่ะ แต่ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นใบเหลียง
แล้วมันไม่เหมือนใบเหลียง
ไม่เหมือนค่ะคล้ายๆกันค่ะ
คนละอันกัน อ๋อนี่ไงเราก็กินใบเหลียงผัดไข่อย่างเงี้ยเราก็มากินใบเชียงดาเมื่อกี้ดึง
นอกจากผักเชียงดาที่เป็นผักพื้นบ้านแล้ว ช่วงนี้แม่หลวงบอกว่าก็มีผักกูดที่กำลังออกยอดอวบๆแตงกวาที่นี่ก็ปลูกในโรงเรือนค่ะ ปลอดสารชัวร์หรือจะเป็นผลไม้ที่ปลูกตามเนินเขาข้างล่างเนี่ยอะไรออกเขาก็เก็บมาไว้ ให้ลูกค้าที่มาพักได้กินแบบฉ่ำ
อันนี้เป็นลูกเกาลัดค่ะ เกาลัดขนุน
โอ้ ฮะ
อร่อยนะคะ
เก๋าล่ะ
ต้องเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คั่วไม่ใช่คั่วแห้งใส่ตะกร้าไหวไหมลูก
ค่ะไม่ได้คั่วค่ะ
ไหวนะโอเค
ได้มาหมดแย่
เย้เราจะไปทำกับข้าวกันนะคะ
ไปทำกับข้าวกันค่ะ
ว้าวโอเคลุย ไปไปไปค่ะไข่เจียวโอเคทำงานแลกไข่เจียว
แต่ก่อนที่น้องคิดจะได้กินไข่เจียว แม่หลวงนายนาก็ชวนแม่รถเมย์มาทำอาหารจานเด็ดของคนไทยลื้อซะก่อนค่ะ นั่นก็คือยำดอกมะละกอ ทางเราก็เพิ่งจะเคยได้ยินว่าเขาเอาดอกมะละกอมาทำยำได้ด้วย
ยำดอกมะละกอ เพิ่งจะมารู้กันที่แหละว่าปกติมะละกอ ถ้าต้นตัวผู้ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
เขาเอาดอกมากิน
ค่ะ
แล้วดอกของตัวเมียกับตัวผู้มันต่างกันยังไงคะ
ถ้าเป็นดอกตัวผู้มันจะมีก้านติดแตกก้านยาว ถ้าเป็นตัวเมียก็คือที่มีลูกแล้วก็ดอกจะออกจากลำต้นเลย
ค่ะ
แล้วก็วิธีการขั้นตอนมันยาก
เห็นเอาดอกมะละกอมาเนี่ยไม่ใช่จะยำกันได้เลยนะคะแม่หลวงบอกว่าต้องเอาไปล้างยางออกซะก่อนค่ะแล้วก็เอาไปต้มต้มให้ดอกเปื่อยหน่อยค่ะถามว่าต้มนานแค่ไหนแม่หลวงบอก2 ชั่วโมงโน้นแน่ต้มเสร็จเขาก็จะเอาไปนวดให้ดอกมะละกอนุ่มหน่อยค่ะแม่พุธบอกว่าถ้าต้มไม่นานไม่ได้ที่ดอกมะละกอที่ได้ก็จะมีความขมได้ดอกมะละกอที่พร้อมยำแล้วสองแม่ก็ให้แม่รถเมล์ตำแคบหมูต่อทันที
ละเอียดขนาดไหนคะ
เอาละเอียดเลยค่ะ
อ๋อโขลกพริกลงไปด้วยเหรอแม่
นะพริกนี่ใส่ครึ่งหนึ่งกะ
พริก แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงอื่นเลย
เป็นงาขาวใส่กระเทียมเจียวเกลือ
งาขาวกระเทียมเจียวเกลือนิดนึงไม่ต้องเยอะหมูสับด้วยค่ะ
นิดหนึ่ง เมนูนี้ใส่หมูสับ
ค่ะ
สาดหมูสับลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมเจียวปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยจากนั้นก็คลุกเลยยำมะละกอใครอยากกินต้องกริ้งกร้างมาหาแม่หลวงนายนาก่อนค่ะเพราะจานนี้ต้องใช้เวลาต้องออเดอร์ล่วงหน้านะสาว
ก็ยังมีความขมอยู่
มีขมนิดๆ
ขมนิดๆอ๋อไม่ขมไม่อร่อยนี่แหละรสชาติที่ถูกต้องมันต้องมีติดขมนิดๆอร่อยไหมแม่
อร่อยแล้วค่ะ
แม่หลวงบอกว่าขมเป็นยาจ้าชาวไทยลื้อที่บ้านห้วยหาดเขาก็ทำกินกันแบบนี้แหละแต่ถ้านักท่องเที่ยวไม่คุ้นชินกับรสชาติก็มีเมนูอื่นให้กินเพียบจากฝีมือของชาวบ้านห้วยหาดที่นี่แหละค่ะบอกเลยลำ
แอบชิมหน่อย
ค่ะ
feel นี้มันคือยังไงนะอย่างเงี้ย ผมติดปลายลิ้นนิดนึงตอนหลังๆแต่ว่าอันนี้คือเขาจะไม่ผัดแห้งแบบใบเหลียงใช่ไหมคะปกติใบเหลียงเขาจะผัดแห้ง
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้จะผัดแบบเป็นมีน้ำนิดนึงค่ะ
ๆมีน้ำหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยอู้แต่กลิ่นมันติดอยู่ในแบบจมูกในปากเลยอะ แต่ขมแบบกำลังดีนะไม่ได้ขมแบบ
ค่ะ
มากมายอะไรอย่างเงี้ยอร่อยปลานี่คือปลาอะไรนะคะ
อันนี้เป็นปลามัน
โอ้หน้าตาแบบนี้
ปลามันจะตัวจะเรียวๆยาวๆ
โอ
แล้วปลามัน้ไข่ด้วยทานเฉพาะ
มันมาก ผลไม้ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือปลูกที่สวนเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้ดูอะโวคาโดว่าเนื้อมันนวลมากค่ะนี่ อันนี้คือที่สุกพร้อมทานผ่ามานี่คือแบบว่านวลเนียนอาหารอร่อยที่พักบรรยากาศดีแล้วดูวิวด้านหลังค่ะนี่ คือกลางวันแบบเปรี้ยงป้างเลยนะคะช่วงบ่ายแบบต้นๆเลยแต่อยู่ตรงนี้มันเย็นนะ
ใช่ค่ะบรรยากาศ
มันมีลมผ่านสบายๆเห็นพี่นายนาเนี่ยโอ้ยใส่ผ้ากันเปื้อนพาไปชมสวนต่างๆทำฟาร์มแต่ที่ไหนได้ล่ะจริงๆคนนี้เป็นนักอนุรักษ์ตัวยงเลยค่ะผืนป่าที่เราเห็นทางด้านหลังฝั่งทางนั้น ก็มาจากฝีมือเธอคนนี้ด้วยหนึ่งในนั้นเช่นกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาเข้าป่ากัน
อันนี้คือหัวบุก
มีดอก
ถ้าเราจะเอาหัวบุกไปยำอ่ะต้องมีดอก
อู้อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าหัวบุก
ใส่ไว้
ใส่ไหม
เกาลัดดอย
เหมือนกับรัดที่เรากินที่เขาเอาไป
คล้ายๆกันค่ะ
คั่ว แต่มันเป็นของป่าที่มีตามธรรมชาติ
ปลามันเป็นปลาที่หายาก
โอ้ธรรมชาติแบบสุดๆจริงๆโอ้น่ารักเลยใช้ได้ใช้ได้ เปิดปิ๊กไป น้องอย่าเพิ่งกระโดดน้องไม่ใช่ผอมๆนะลูกตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ไร่ม่อนฝ้ายสายหมอก นอกจากจะเป็นฟาร์มสเตย์ที่แม่หลวงนายนาตั้งใจทำแล้ว แม่หลวงคนเก่งของเรายังเป็นนักอนุรักษ์ตัวยง พาชาวบ้านสืบสานศิลปะวัฒนธรรมชาวไทยลื้อ ในการดูแลและรักษาผืนป่าชุมชน ซึ่งป่าผืนนี้เปรียบเสมือนชีวิตและหัวใจของคนบ้านห้วยหาดกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ธรรมชาติแบบสุดๆจริงๆแม้กระทั่งลำธารนี่ก็คือลำธารน้ำธรรมชาติ
ใช่ค่ะ มาจากป่าชุมชนทั้ง 756 ไร่
ค่ะ คือมันมีน้ำแบบนี้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ใช่มีน้ำตลอดทั้งปีเลย สะอาด ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน
จะมีปลาเป็นปลาอนุรักษ์
ใช่ค่ะเป็นปลาพื้นถิ่นที่นี่เลย
ปลาท้องถิ่น
โดยเฉพาะปลามัน เขตอนุรักษ์ตรงนี้ประมาณ 1 กิโล ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด เสร็จแล้วเราก็มีการเพาะพันธุ์เสร็จแล้วก็เอาลงสู่แหล่งธรรมชาติที่นี่ที่เดียวค่ะปลามันค่ะเป็นปลาที่หายากจากเดิมที่ไม่มีแล้ว
ค่ะ โอ้
เมื่อก่อนชาวบ้านใช้สารเคมีกันเยอะ ปลามันก็จะหายไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราหันมาอนุรักษ์ป่าดูแลเรื่องป่าเรื่องอะไรน้ำก็กลับคืนมา ระบบนิเวศดีขึ้น ปลามันก็กลับคืนสู่แหล่งธรรมชาติ
อันนี้ข้างหลังคือฝายที่บอกว่าในช่วงหน้าแล้งปกติจะมาทำฝายนี้ไว้
ค่ะ ใช่ค่ะทำฝายเพื่อชะลอการไหลเร็วของน้ำแล้วก็มันจะต้านแรงปะทะในช่วงน้ำหลาก
ฝายชะลอน้ำ เรียกว่าป่าเนี่ยเป็นหัวใจของแม่หลวงเลย
ใช่ค่ะ เป็นหัวใจของคนทุกคนที่นี่เลย ที่เราช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาช่วยกันอนุรักษ์เหมือนมีซูเปอร์มาร์เก็ตในชุมชนเราอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างลงไปในแหล่งน้ำก็มีสัตว์น้ำให้กิน เข้าป่าก็มีอาหาร เป็นหัวใจของทุกคน
ผืนป่าอันกว้างใหญ่
756 ไร่ค่ะ
โอ้โหไม่รู้กี่เขาต่อกี่เขาเลยค่ะที่อนุรักษ์กันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะของบ้านห้วยหาด
ค่ะ ใช่ เราเริ่มอนุรักษ์มาตั้งแต่ปี 2552 แล้วก็ชุมชนที่นี่ก็ดูแลรักษาป่าโดยใช้ความเชื่อความศรัทธาของชนเผ่าลื้อในการดูแลรักษาป่ามีพิธีกรรมบวชป่าเป็นความเชื่อของ ของชนไทลื้อ
อืม
ว่าถ้าเกิดมีพิธีบวชป่าผูกผ้าเหลืองกับต้นไม้แล้วก็คือไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามา
ตัดไม้
ตัดไม้ทำลายป่าที่นี่
อืม
มีผ้าเหลืองต้องใช้ผ้าเหลืองแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาของชนเผ่าลื้อที่เขาจะทำกัน
อ่า ค่ะ ส่วนใหญ่ทำช่วงเดือนอะไรกันคะ
ส่วนมากจะทำในช่วงฤดูฝน เพราะว่าเราจะได้ปลูกป่าด้วย
อืม ค่ะ
นอกจากพิธีบวชป่าแล้วเรายังพิธีสืบชะตาแม่น้ำ
นี่มีปลูกต้นกล้วยไม้
กล้วยไม้เราเพาะพันธุ์กล้วยไม้คืนสู่แหล่งธรรมชาติ
อา
จากที่มันหายไปแล้วก็เอากลับคืนมาค่ะ
อ๋อ
ต้นนี้ชื่ออะไร
ต้นนี้ชื่ออะไร
ต้นไหนครับต้นนี้เป็นต้นเอื้องไหมนาครับ
เมื่อแม่หมวยรถเมล์กับน้องคิดเดินเข้ามาในป่าชุมชนของบ้านห้วยหาด ก็สัมผัสได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเขียวขจี ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน และเมื่อมีผืนป่าชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์จากป่าทั้งเป็นแหล่งต้นน้ำรวมถึงเป็นแหล่งอาหารทั้งพืชผักสมุนไพรที่ออกตามฤดูกาลอย่างช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของป่าออกเพียบหนึ่งในนั้นแม่หลวงบอกว่าต้นบุกขึ้นชุกเลยล่ะค่ะ
จะไปเก็บ AI ครับ
เราจะไปเก็บหัวบุกครับเดี๋ยวเราทำเมนูยำกันนะครับ
เราจะไปเก็บหัวบุก ยำหัวบุกนี่อันนี้เขาเรียกว่าหัวบุก
ใส่ไว้
ใส่ไว้
อ๋อให้มามีใส่กระเป๋าแล้วก็คิดต้องไปเก็บเองหนักยังครับ
หนักไหมลูกฮะ
ยังนะโอเคใส่ไว้เราต้องไปหาเองแล้วใส่กระเป๋าของตัวเองนี่ไงใช่ไหมครับ
อันนี้คือหัวบุกค่ะ
โอ้มีดอก
ถ้าเราจะเอาหัวบุกไปยำอ่ะต้อง ลำต้น ต้องมีดอก ถ้ามีใบคือเอาไปยำไม่ได้
เพราะว่ามัน
เนื้อมันจะเละหมดเลย
อ๋อ
แต่อันนี้มันเวลาเราไปทำเมนูยำอ่ะมันจะยุ่ยๆค่ะ
นึกอยากช่วยแล้วเราใช้ลม
เสร็จแล้วเราก็ดันขึ้นแบบนี้ค่ะ
โอ้อันนี้ใหญ่นะเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือหัวบุกค่ะ
โอ้อันนี้ใหญ่มากเบลเลอร์บล่าเลย
ต้นบุกมีหลายขนาดค่ะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของต้น และอย่างที่บอกว่าต้นบุกจะออกแค่ช่วงหน้าฝนเท่านั้นค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็จะเข้าป่าช่วงนี้ เพื่อมาขุดไปเก็บไว้ทำยำหัวบุกนั่นเองล่ะค่ะ
เกาลัดดอย
เหมือนกับรัฐที่เรากินที่เขาเอาไป
คล้ายๆกันค่ะ
คั่ว แต่มันเป็นของป่าที่มีตามธรรมชาติอ๋ออ๋อเหรอคะ
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะชาวบ้านเขาช่วงนี้ก็จะมาเก็บ
ต้องบอกว่าป่ากับชุมชน แยกกันไม่ออกเลยค่ะ แม่หลวงบอกว่าเมื่อก่อนป่าที่นี่ได้รับการสัมปทานก็ถูกทำลายไปเยอะ พอชุมชนเข้มแข็งลุกขึ้นมาดูแลผืนป่า ตั้งกฎตั้งระเบียบ ชาวบ้านช่วยกันดูแล จัดเวรยามเฝ้าระวังไฟป่าในช่วงหน้าแล้ง และช่วยกันทำแนวป้องกันไฟป่า นอกจากนี้ยังมีการสร้างฝายเพื่อเก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝน อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือช่วยกันปลูกป่าค่ะพูดคุยกันเรื่องป่าแม่หลวงบอกว่าไม่จบ เพราะแม่หลวงและชาวบ้านห้วยหาดรักผืนป่าผืนนี้มาก และทำงานด้านอนุรักษ์จนนำชาวบ้านห้วยหาดคว้ารางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 23 ประจำปี 2567 ประเภทสิปนนท์เกตุทัศน์ รางวัลแห่งความยั่งยืน ซึ่งทุกคนในชุมชนภาคภูมิใจขั้นสุดเลยล่ะค่ะ
นี่เข้ามาตั้งแต่ข้างหน้าเราเห็นป้ายรางวัลมากมายได้รางวัลอะไรกันมาบ้างคะเนี่ย
ปี 2561 เราได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 19
ค่ะ
ชุมชนที่นี่ก็ดูแลรักษาป่ามาโดยตลอดจนกระทั่งได้รับรางวัลความยั่งยืนคือรางวัลสิปนนท์เกตุทัศน์
ค่ะ ความรู้สึกของแบบว่าทุกคนในชุมชนรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
ภูมิใจดีใจที่เราสามารถทำได้
เนาะ
คือดูแลรักษาพื้นป่าแล้วก็ชุมชนก็ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งอาหารเรื่องของแหล่งน้ำ
การได้รางวัลมาก็ยากแล้วหลังจากนี้ต่อไปคือการรักษาป่าที่มันจะต้องยั่งยืนยาวนานต่อไปวิธีการมันต้องทำยังไงบ้างคะ
โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเราแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ๆเข้ามา
อายุเท่าไหร่เข้ามากันบ้างคะ
อายุ 7-8 ขวบก็เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
มันต้องปลูกตั้งแต่เด็กๆเนาะปลูกฝังอะไรแบบอย่างเงี้ยจิตสำนึกเรื่องของการรักป่า
ต้องปลูกที่ใจคนด้วยนะ
ได้หัวบุกแล้วแม่หลวงนายนาก็พาแม่หมวยรถเมย์กับน้องคิดขนหัวบุกเข้าครัวเพื่อที่จะเอามาทำเมนูเด็ดของชาวไทยลื้อนั่นก็คือยำหัวบุกแม่หลวงบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูก้นครัวของชาวไทยลื้อแต่วิธีการทำยำเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดาต้องใช้เวลาเพราะได้หัวบุกมาแล้วแม่หลวงจะต้องปอกเปลือกออกซะก่อนค่ะซึ่งการปอกเปลือกหัวบุกก็ต้องมีวิธีเพราะถ้าปอกไม่ดีมีคันแน่หนูเอ้ย
ต้องใช้ไม้ค่ะตอนที่เราปอกเราต้องจับด้ามไม้ไว้เผื่อไม่ให้มันโดนมือนะคะ
คือห้ามโดนมือเลยถูกไหมคะ
ค่ะ แต่จับข้างนอกไม่เป็นไรแต่ถ้าเราปอกไปแล้วมันจะคันค่ะ
ข้างใน
ถ้าโดนค่ะข้างใน
มันเคยโดนบ้างไหมคะมันคัน
เคยโดนมาแล้วค่ะคันแบบเหมือนจะแสบจะร้อนอย่างนี้คัน
มันคันแบบไหนอะคะ
ปอกแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราหนาเกินไปมันก็ จะเวลาเอาไปคั้นมันจะไม่ละเอียดคือถ้าต้มแล้วมันจะบานออกค่ะถ้าขยำค่ะ
เป็นอาหารจากภูมิปัญญาของชนเผ่าไทลื้อที่เขาทำกินกัน
มันรสชาติเหมือนกันไหมคะหัวใหญ่กับหัวเล็ก
รสชาติเหมือนกัน
ขั้นตอนการต้มก็สำคัญค่ะเพราะต้องต้มจนหัวบุกเปื่อยยุ่ยเลยอย่างต่ำๆก็น่าจะ2 ชั่วโมงขึ้นถ้าหัวบุกไม่สุกเนื้อมันจะไม่ยุ่ยค่ะซึ่งหลังจากต้มหัวบุกเสร็จแล้วแม่หลวงก็จะเอามานวดกับน้ำนวดจนได้ที่ก็กรองน้ำออกที่เหลือก็จะได้เนื้อบุกนุ่มๆเด้งๆพร้อมยำ
จริงๆถ้าอย่างนี้กินได้แล้วไหมคะ
ก็มันก็จืดๆค่ะถ้าเราไม่ผสม
ก็ได้ แต่มันจืด
ถ้าไม่ได้ปรุงรส
มีเครื่องปรุงใช่
โอ้โหซึ่งเครื่องปรุงเยอะมา
จ้ะ เครื่องปรุงเยอะมาก
ก อันนี้คือเป็นอาหารแบบของชาวไทยลื้อเลย
จ้ะ จ้ะ
เมนูนี้มันจะเรียกชื่อว่าอะไรคะแม่
มีบุก
บุก
มีก็หมายถึงยำ
ค่ะแล้วบุกก็คือบุกเนี่ยแหละ
บุ กนี่ก็ใส่เกลืองาค่ะ
งาขาว
งาขาวคั่วสุกค่ะค่ะต้องเอาข่าแก่ๆหอมแดง
หอมแดงสับเลยนะอันนี้
จ้ะผักแผ้ว
อันนี้เพิ่มความหอม
จ้ะ จ้ะ
ยังค่ะเครื่องเคราของยำหัวบุกยังไม่หมดแม่ถนอมหยิบกระทงตะไคร้ซอยสาดลงไปหอมเจียวอย่าให้ขาดเทลงมาเพิ่มความเปรี้ยวซีซาดด้วยมะนาวที่แม่หลวงปลูกเองเหยาะน้ำปลาหน่อยแล้วก็ทยอยใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยตามลงไปมาถึงตรงนี้อยากจะถามคุณผู้ชมว่าได้นับกันไหมคะว่าแม่ถนอมใส่เครื่องปรุงทั้งหมดกี่อย่าง
คือเครื่องปรุงเยอะมากค่ะคุณ
เป็นไง
มันมีความกรึบๆนิดนึงไม่เคยกินมาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิตค่ะไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยค่ะตอนนี้
ก็มีประโยชน์ทั้งนั้น
แต่รู้ว่ามันหอม
หอมอร่อยมาก
มีความหอม
ยำหัวบุกจานเด็ดของคนรักสุขภาพ เพราะบุกก็ดี สมุนไพรที่ใส่ลงไปก็เลิศรสชาติบอกเลยไม่จัดค่ะ กินเป็นของทานเล่นได้สบาย เนื้อบุกกรุบกรุบนิ่มๆ เด้งๆ ดีดีแต่ไม่ได้มีให้กินตลอดนะคะ ใครจะกิน 1. ต้องมาช่วงหน้าฝน 2. ต้องโทรสั่งแม่หลวงล่วงหน้าเท่านั้น และเมื่อมาชุมชนไทยลื้อทั้งที จะมีแค่อาหารไทยลื้อให้ชิมก็เหมือนจะมาไม่ถึง แม่หลวงนายนาก็เลยพาแม่หมวยรถเมล์ไปดูลายเส้นของคนไทยลื้อ ที่เห็นปุ๊บรู้เลยว่าฉันนี่แหละ สาวไทยลื้อ
คือต้องบอกว่าคนในชุมชนที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าชาวไทยลื้อเนาะ
ใช่ค่ะเป็นชาวไทยลื้อ
ดังนั้นเขาจะมีเอกลักษณ์เรื่องของชุด
ค่ะ เป็นชุดประจำเผ่าของไทยลื้อจะเป็นลายสีแดงดำเป็นผ้าที่ทอยกดอกย้อมห้อมย้อมพราม
ถ้าดูปุ๊บจะรู้เลยว่าบ้านนี้เป็นชาวไทยลื้อแน่นอน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลายมัดการเป็นมัดการของชนเผ่าไทยลื้อเลย
โอ้
ลายนี้จะทำยากมาก
โอ้น่ารักเลยใช้ได้ใช้ได้ เปะปิ๊กไป
เปอะปิ๊กไป
แปลว่าอะไรคะต้องถามก่อน
เอาหิ้วกลับไปด้วยครับ
เปอร์ปิ๊กไป
เอาคิดกลับไปบ้านด้วยได้ไหม ได้นะโอเค
น้องคิดตลกอ่ะเปอะปิ๊กไป มาชุมชนไทยลื้อ ก็ต้องหิ้วของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะน่าภาคภูมิใจแทนชาวบ้านห้วยหาดอำเภอปัวจังหวัดน่าน ที่ยังคงสืบสานวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อ ให้คงอยู่สืบไป ผ่านผ้าทอลวดลายสวยงาม อาหารแสนอร่อย รวมถึงการอนุรักษ์ผืนป่าที่สอดแทรกความเชื่อ และความศรัทธาของคนไทยลื้อไว้อย่างลงตัว
ไปปัง แกะ น้องอย่าเพิ่งกระโดดเราตัวใหญ่แล้วเราไม่ใช่ผอมๆนะลูก
เราจะไถ่น้องมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ออสเตรเลียเลย ช่วงหน้าหนาวก็วิวด้านหลังจะเป็นยอดดอยภูคานะคะก็จะมีทะเลหม้อกทั้งวันเลยใช่
โอ ทั้งวันเลยเหรอคะ ช่วงเย็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก็คือสวยงาม
ตลาดสดพระราม 4ตลาดสดพระราม 4ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ ลงเขาจากอำเภอปัวมาที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน แม่หมวยรถเมย์ก็พาน้องคิดแวะเที่ยวก่อนค่ะ ที่ไร่ปางแกะแอดกิ่วม่วง แดดร่มลมตก ช่วงเย็นๆบอกเลยบรรยากาศดีดีวิวนี่จอสระอึ้งจึงมาก คุณผู้ชมสามารถเข้ามาให้อาหารแกะได้เลยค่ะ
หนึ่งที่ที่มากันได้เลยคือไร่ปาง
แกะ
แกะวู้ อันนี้คือเด็กๆก็มาเที่ยวได้ถูกไหมครับ แล้วเขาก็มีการแบบว่าให้อาหารเจ้าน้องแกะได้ด้วย ด้านหลังก็คือวิวแบบอลังการงานสร้างมาก เจ้าแกะเขากินอะไรนะลูก
แครอท
เขากินแครอท เจ้าแกะเขากินแครอทขายยังไงนะคะ
ถาดละ 40 บาท 3 ถาด
ค่ะ
100 ค่ะ
อันนี้ต่างหากจากค่าเข้า ค่าเข้าก็คือคนละ 100 บาท
ใช่ค่ะ
โอเค เด็กเท่าไหร่นะคะ เด็ก
เด็กต่ำกว่า 100 เซนติเมตรเข้าฟรีจ้ะสูงเกิน
อ๋อ
100 เซนติเมตรขึ้นไปราคาปกติจ้า
เท่ากัน ของคิดคิดยังไม่ถึง100ของคิดคิดเข้าฟรี ไป
ไปค่ะ ไปให้อาหารน้องแกะกัน ไร่ปางแกะแอดกิ่วม่วงเปิดมาแล้ว 2 ปีค่ะ เป็นฟาร์มแกะโนหนึ่งในจังหวัดน่าน ที่มีแกะทั้งหมดประมาณ 43 ตัว แล้วก็มีเจ้าอัลปาก้าที่จะชอบลอยหน้าลอยตาให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปด้วย
ป้อนได้เลยนะคะคุณรถเมย์
เขาไม่กระโดดใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องกินที่พื้นแล้วกันนะพี่กลัว
<laughs> น้องไม่กัดค่ะ
น้องอย่าเพิ่งกระโดด เราตัวใหญ่นะเราไม่ใช่ผอมๆนะลูกกิจกรรมเขาให้ทำอะไรกันได้บ้างนะคะที่นี่
ก็จะมี ถ่ายรูปเราให้อาหารน้องแล้วก็ร่วมอาบน้ำเป่าขนน้องด้านล่างค่ะ ของเราที่ฟาร์มคือน้องจะสลับกันอาบน้ำทุกวันค่ะ ตัวไหนที่เลอะหน่อยก็จะโดนอาบน้ำก่อนเพื่อน
แต่ปกติเขาจะอาบน้ำกันได้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
โอ
สลับกั้น
เห็นมีบริการถ่ายรูปแล้วมีเขียนบอกว่าคุณจะได้ไฟล์เข้ามือถือคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนั้นเสียอีกเท่าไหร่นะคะ
อันนั้นคือแล้วแต่ลูกค้าจะให้แล้วแต่รูปว่ารูปสวยไหมลูกค้าจะประทับใจมากแค่ไหนอาจจะ
อ๋อนี่ไงอย่างพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแบบ snap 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 อะไรแบบนี้
เปย์ มากเปย์น้อยได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กๆ เหล่านี้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากออสเตรเลียค่ะ และไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะ น้องปรับตัวได้ดีกับสภาพอากาศของจังหวัดน่าน ซึ่งก็จะมีเรื่องของขนที่อาจจะไม่ฟูฟ่องเป็นละอองเหมือนที่อยู่ประเทศเขาค่ะ
แล้วต้องตัดขน
ตัดแต่งขนค่ะ ของเราเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ด้วย เราจะไถ่น้องมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ออสเตรเลียเลย ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ให้เขามาวิ่งเล่นอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็วิวด้านหลังจะเป็นวิวยอดดอยภูคานะคะ ก็จะมีทะเลหมอกทั้งวันเลยใช่ค่ะ
อ๋อ ทั้งวันเลยเหรอคะแต่ถ้ามาช่วงเนี้ยจริงๆตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกเหมือนกันถูกไหมคะ
เช้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะอากาศก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ
ที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
8 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
ดังนั้นมาช่วงเช้าคุณก็จะได้ feel พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ค่ะ
ฝั่งทาง ทางนี้เลยนะพระอาทิตย์ขึ้นนะ แล้วตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็จะอยู่ด้านหน้าฝั่งทางนี้ก็จะได้หลาย feel ได้หลายบรรยากาศ แล้วถ้าจะไปอาบน้ำน้อง
ค่ะ
อันนั้นมีค่าบริการอีกต่างหากไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
อันนั้นเข้าไปชมได้เลย
ใช่ค่ะ เข้าไปชมได้เลย อาบน้ำเป่าขนค่ะ
ที่ยืนอาบน้ำอะไรทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ต้องกางมุ้งด้วย
ตอนคืนก็ต้องลงเพราะว่าอาจจะมีแมลงอะไรเข้ามากวนอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเลยกางมุ้งให้เขาทุกตัวจะเข้ามานอนในนี้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ถึงเวลา6 โมงเขาจะรู้เวลาละเขาจะมารออยู่ด้านหน้า
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดิน
ใช่ค่ะเขาจะเดินเป็นแถวลงมาอย่างนี้ค่ะ
นี่คือต้องเป่า เป่าทุกซอกทุกมุม
ใช่ค่ะ เป่าให้แห้ง
ไร่ปางแกะแอดกิ่วม่วง ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะ ที่นักท่องเที่ยว สามารถแวะถ่ายรูปกับน้องแกะตัวน้อยๆน่ารักเหล่านี้ได้ แนะนำว่าให้มาช่วงเย็นประมาณ 3-4 โมง เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็มาได้ทั้งวัน คุณผู้ชมดูวิวข้างหลังแม่หมวยรถเมล์สิคะสวยเกินสวยมาก เสียดายที่น้องคิดแอบดูอยู่ไกลๆ แม่หมวยรถเมย์ก็เลยขอปิดรายการกับ baby อีกคน เอ้ย baby อีกตัว น้องเป็นแกะเด็กค่ะกำลังน่ารักน่าชังเลย
ลูกชายที่ฉันไม่อยู่ ไปนั่งอยู่ตรงนู้นรอดูอยู่ห่างๆ ตอนนี้ก็เลยมีเจ้าตัวน้อยอีกตัวหนึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ผ่านมาทางนี้ก็สามารถที่จะแวะเที่ยวชมกันได้เขาจะมีไร่ปางแกะ มีแกะแบบว่าอยู่ 40 กว่าตัวเนี่ยเยอะแยะมากมายมาถ่ายรูปแล้วยิ่งมาแบบช่วงเย็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก็คือสวยงาม ตลาดสดพระราม4วันนี้เรียกว่าอิ่มเอมทั้งกายและใจนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามค่ะ4โมงตรงนะคะ ตลาดสดพระราม4ทางช่อง 3 ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดสด เรามากันที่บ้านห้วยหาดอำเภอปัวจังหวัด
โพลิพัทจัดให้